เติบโตงอกงามนะคะ เป็นหนูน้อยนะคะวัยไร้เดียงสานะคะวัยน่ารักนะคะเขาตื่นเต้นนะคะ <laughs> ค่ะลูกๆนั่งเก้าอี้เลย
น้ำด่วนของเรา ซึ่งในปีนี้นะครับเรามีเด็กทั้งสิ้น 29 คนนะครับ ท้ายสุดนี้
น้องพลอยสวยถ่ายรูปก่อนนะคะคุณพ่อถ่ายรูปก่อนนะคะ ค่ะเก่งมากค่ะ เด็กมีสวยๆลูกครับโอ้ยิ้มหล่อหน่อยครับยิ้มหล่อหน่อยครับโอเค ครับเด็กชาย ห้องนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ สตางค์สู้ๆเร็ว เอาพี่สู้ๆหน่อย เอาพี่สู้ๆหน่อยแล้วพี่พลอยสู้ๆเกรซสู้ๆหน่อย คุณแม่แอบหลังหน่อยค่ะ เอาน้องเกรซอย่าเพิ่งลงลูกอย่าเพิ่งลง ยาย่าขอหน่อยขอมือหน่อยสตางค์ขอมือหน่อยเร็ว เอ้าพี่สตางค์กระโดดหน่อยเร็วพี่สตางค์กระโดดหน่อยน้องพีอย่าเพิ่งไปน้องพีอย่าเพิ่งไป
ไป
ไปเต้นกับเพื่อนไปลูก
เต้นกับ ploy ไปเต้นกับ ploy เร็วพ่อถ่ายให้ไปเร็วเดี๋ยวไหมคุณพ่อน้อง ploy ถ่ายอยู่อะ
เดี๋ยวไปถ่ายด้วย
มาแล้วพี่หนูดีมาด้วยแล้ว พี่น้ำขามาเต้นให้คุณครูอีกเพลงหนึ่งได้ไหมคะเอาพี่หนูโดดเหมือนพี่บัวเลยค่ะ เอาเร็ว โอ้โห ขอบคุณค่ะสวยๆลูกมาทางท่านผู้ชมค่ะ โอ้โหอะไรค่ะ โตขึ้นหนูจะเป็นนักร้องนะคะมีบางคนบนเวทีนี้นะคะบอกไว้
มันเต้นเต็มที่ทุกเพลง
พอดอนยังไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ พี่พลอยจะเต้นก่อนไหมคะ